ป้าโต มีหยังอะน่ะ
มึงดูฉันว่าคัก
อ้าโต
มึงดูคัก
อ่อน
อ่อนน้ำเนื้อแท้อันนี้บ่ทาย่านได้ข่อย
แผ่นเดียวเนาะ
กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ FC กันเบิดสุขุสุคนคือเก่าเด้อบ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาสาวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกันมื้อนี้กะ อยู่ที่บ้านน้องแก้ว ฮะเดี๋ยว
โอ้มันรถอีกแล้วน้องแก้วเอ้ย
ตัดภาพมาทางนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวถาเจ้าเฮ็ดหยังอันนั้น
บ่มันรถเลยสมมุติว่ารถได้รถนี่นะ
มาเฮือนซานเพิ่นก็ไปลัก กินหมักชมโอเพิ่นบ่อันนี้
บ่มันข้างสิโอ้ย
โอ้ยอายนะสบายดีป้าลุงนะลูก
สบาย
เจ้าคือตาลักตาแหลมแท้
มันต้นเหี่ยวมันนี่ ล่นแต่ล่นสมุก
<laughs> ใจบังดู
ต้นเหี่ยว
เพิ่นอ่านกินเขาได้ค่ะเนาะ
บ่มาถามว่าหยังมันคือบ่อยู่จังซี่นะ โอ้ยต้นเหี่ยว
ต้นสมโอบ่สะนี่ ขอยบ่ได้สร้างหู้ได้อันนี้
เบิ่งเดี๋ยวว่าถาแกะลองเบิ่ง
ใช่ป่ามึงดูบ่ทา
เอ้าให้น้องแก้วไปป่าน้องเบิ่งนี่ล่ะ
มันสิรอดอยู่แบบเขาเบิ่งมีแต่นวลนะเขาเบิ่งนี่เนาะ
เบิ่ง เหี่ยวนะ
ผู้ทางอ้ายเฮาก็เรามาเอ็ดๆอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่รอดแล้วปะทาเอ้ย
เห็ด
<laughs> โอ้ย เบิ่งบ่ทรงได้หลาย
มีน้อยใส่กับบ้านเลย
น้อยแห้งอยู่สมุก
โอ้ยขอเบิ่งก็คือช่องสิบ่มีย่อมีย้วนมันพี่สัง โอ้ยเราก็หั่นน่ะพอได้อยู่คำหนึ่งสองคำ
มันกระขาดเลย
<laughs>
จำกับปั้นนะคะ
กว่าลูกหลาค่อย <laughs> มาสโบเหี่ยว
มันอันนั้นจังว่าตั้งแต่มือสิฮอดต่อยไป
มันลงบ่เบิดเด้หั่นน่ะ โอ้ยตาดูโตนเนาะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> อยากกินหมากสโบกะ บ่มีฮอนดอกฮอนยวน
ได้
<laughs> หมากสโบยังบ่ทันก่อทันแก่สั่งเนาะ
บ่ได้
<laughs> อ่ะโอเคบัดนี้ไปอีหล่ะเดี๋ยว พาเอื้อยไปเบิ่งพุ่นหน่อยเนาะ ไปเบิ่งดูบัดนี้เพิ่นเฮ็ดไปฮอดไสแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อืม ปลาสองโตเลยบ่เนี่ย ย่างบาดนี่ เมื่อละบ่ เออโดยอ้าวคือเมื่อไว้แท้
งานบ่
<laughs> มาเบิ่งแล้วก็เมื่อพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โต โอ้ <laughs> เราเห็นยัง
รถไฟชนกัน
โตแอดแอดแท้นี่น้องแก้ว ป้าโต มียังอ่ะนะ <laughs> มึงแน่ <laughs> น่าจะ
โอ้ย
ว่า อ๋อก็เลยลือวะ ลือเลยบ่
โอ้ยเนาะ
ถิ่มลงขัง
คือจะมาเฮ็ดคักแน่แท้บัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
จ้ากินลือ
<laughs> น้องแก้วอ่ะป้าเราไฟซ้นกันว่าซั่น
ระวังด้วยระวังเพิ่น
อ้าวเลยอ่ะเลย อืม
แก้ว กินลือ
<laughs> เลย
เนาะ
โหดโพเนาะ
เล่งเด้เล่งเพิ่นไปให้เลยไว้แน่เพิ่นว่า
แบบเร่งเครื่องสมุก
ป้าเร่งเครื่อง
เล่งเอาเล่งเอาแน่นี่ นี่บ่
<laughs> หาไปมาจนเลยว่าเครื่องจนข้างว่า
นี่
โอ้
ป้า
กำลัง น้ำกำลังฮ้อนนะสมุกฮ้อน
โหดได้ว่าถาเบิ่งได้ชุเพิ่นเฮ็ดนะคักได้ชุเพิ่นเฮ็ดนะแม่ มาไหมล่ะ กบเลวเลย เออมื้อนี้ก็แล้วได้เนาะไอ้พุทธ
แม่นแล้วมื้อนี้สมุกบ่แล้วก็ต้องแล้วพุ่นเนาะมื้อนี้
เออ แป๊บเดียวแล้วเฮ็ด ผู้บ่พอฮอดค่ำดอกอันนี้ ไวดีบ่คะซุเพิ่นเฮ็ดออกมา อันนี้บ่อยากเข้าปานใดเนาะตัวนี้เนาะ
เออ กินคักเนาะสมมุติ เขามันกินคักแท้
กินแบบเกลี้ยงเลยเนาะ
แบบสมูเนาะ
เฮ็ดอะไร
ตัวนี้แบบมาล่างมาลาวสมุกเลยตัวนี้
อันรู้สึกว่าตัวอัน นี่หานั่น กินบ่คักเนาะ
มันกินแบบ
โม่ แม่นแหละ
กินปลาแดกอยู่ครับ
อืม
แพ้
กินปลาแดกอีหยังวะ
ใช่ปะได้
<laughs>
กินยาไปก่อนกินยาแก้แพ้
อือฮึ
เฮาบัดคันนะนี่หั่นน่ะ
คันบ่ อะไรพากัน
แบบเดียวกับคนกินที่แต่เนาะไอ้เนาะ
กินส้มกับน้องแก้วโดดเป็นไปทุกที่ได้บ่ถามนี่โซโปโลโคยเนาะสามมุก
กินที่แต่นั่นน่ะนี่ที่แต่คอนั่นน่ะเพราะว่า
กินปลาแดกเครื่องถ้วยจังหมด
<laughs> น้องแก้วนะพาเอ้ยกินหลายโพด <laughs> โอ้ทางนี้นะงามอยู่เป็น
เป็นงามเนาะ
งาม
โอ้ขนาดถ้าเรานี่ให้งามได้น่ะเนาะลายมันน่ะเบิ่งนี่งามซับ
ไปไป
ตัวนี้นะบ่อยากงามนี่ชนมันตัวนี้หูจงป่อง
กินน้ำเย็นก่อน กินน้ำเย็นก่อน
<laughs> ตัดออกพอแม่พี่น้องเนาะ
กินน้ำบ่ แบบนี้
<laughs>
สามหกวันนี้แหละไปลองครับช่างเขาได้มันเบิ่ง เจาะมัน
บ่คือนะบ่ทาได้บ่
บ่ทาก็คือได้ใช่ไหม
<laughs>
วันที่เขาได้เป็นช่างนะสมุก
เออ โอ้ เจ้าต้องจับหัวมันบ่ทา
เข้าสมุกเลย
ฮะ โอ้พี่ของแท้นะเบิ่งแน่อยู่พี่
มันเป็นแบบนึงนะ แบบ
มันเข้าแบบนี้บ่
บ่ละเอียด
งามเนาะบ่ทา โดย คักอยู่ ไม่ซุ่ม มาลงเบิ่งอันโตที่เพิ่นเฮ็ดแล้วนะพ่อแม่พี่น้อง โอ้กองสิแล้วบ่ได้ได้นี่เนาะ กองไม้บักใหญ่เลย โต บ่ท้าห้ามบัดนี้
คักบ่แก้ว
ห้าม
งามอยู่บ่ บ่งามแต่ตัวนี้บ่
เอาน้องแก้วมาผีมาหามัน
หามึงดูฉันว่าคัก หามึงดูคัก
โต
อ่อน
อ่อนเนื้อแท้อันนี้บ่ท้าย่านได้ข่อย
นั่นแหละแผ่นเดียวเนาะอ่อนแล้วเป็นผา
มาไปอีกอะพอได้มีสมัย
โอ้คือซอยทางก็ได้
แม่ย่าน่ะชอบบ่
เปิดมันบ่เข้า
อยากกินน้ำอีกไปจ้ากันนะ
มันบ่อยากเข้าหูบ่กบน่ะ
อยากรู้อยากรู้
อยากเข้าหูบ่
อยากกินน้ำวะ จะแม่นแปลงไก่ขี้งัวเนาะ
อย่าดอกกบจริงว่ากินข้าวแล้วสิดอก
ถอดแล้วบ่ถอดแล้วบ่
อย่ามาเอ้ากบอันนี้มันตายแล้วจ้าคือกินมินแท้ผ่อนว่าเอาอีกแล้ว
ถอดเด้อ ถอดแม่ถอดแม่ ลืมเบิ่งน้ำเพิ่นนะ
มันจะปึ๊บ
ป้ามียังนะบ่ทา
ใส่มือเด้
ลืมถอดปลั๊กบ่นะ
แม่น
ป้า
เราก็เคยได้ไฟช็อตฉากโทรศัพท์หมับ
บ่สมุกก็มันนี่บ่ถาเคยเห็นนะ
แม่
คนในบ้านนะไอ้พุทธ
แม่นแหละ
อันมาหลับพาไม้นะ
แม่น
อันไพ่ เสียบไว้อยู่มาดึงเข่งสู่
ป้า
มัน ปาดแขนก็ปาดท้องไปนี่เป็นถอยป้า
แม่น
อันตรายแม่
เพราะอันเครื่องเขาเสียบไฟเนาะ
นี่
แม่น
หลายคนอยู่
เฮาแบบเฮาต้องนิดนึงมันปูดเลยนะ
อันตราย
แม่นแล้ว
ต้องรีรอเนาะกับพื้นกับพายเนาะ
นี่เฮาต้องระวัง
คันบ่มีสตินี่ตายแท้ได้
แม่นพอมื้อนั้นก็
มันว่า
เฮ็ดน้ำแปลงไฟนี่แหละ
ฮะ
น้ำมือนะ แปลงไปแปลงมาลืมถอด
ห่าน
เอาเหล็กไปแย่นั่นโอ้เกือบ ได้ดี
โอ้ยเกือบบ่เห็นหน้าแล้วชามุก
โอ้ ยึดโลด ยึดโลดอ้าวนี่
เฮือนทำหมดแล้ว
บ่สิว่าอ้าวเจ้าคือเฮ็ดแท้ว่ะสร้างเฮ็ดแท้ว่ะ
ได้ยินว่าหลานเมาน่ะ
ในไหนก็นะแก
บ่เฮือนแล้วก่อนบ่
เกือบเพื่อนทำมาแล้ว
เพื่อนบ่แล้วหลาน
กันไว้ว่ะ
บ่ได้เป็นห่วงคนเนาะเป็นห่วงเฮือนเนาะ
ตะกี้ว่าป้าเกือบพอเฒ่าเฮาอ่ะพอจะเกือบเพื่อนเฮาบ่แล้ว
ว่าเนาะมาหลายหลังแล้วเนาะ ยังดอก
เนาะ
ต้องแล้วต้องแล้ว
แล้วเนาะ
เดี๋ยวกันบ่
อ้าวก็เฮ็ดบนดินได้อยู่เนาะมาเฮ็ดอยู่นี่ก็บ่ว่าดอก
ให้ลูกหลานได้เนาะ
อย่าว่าเสียอื่นกับลูกหลานโพด
เนาะ
<laughs> ดีใจแฮงโพดเนาะ
เขาตั้งใบบ่เพียงกันได้เลย เป็นใบมันบ่เพียงกัน แม่ ที่มันคือตั้งกันเลย ใบมันบ่เพียงกัน เจ้าต้องเอาเล็กคนมา คนกัน คนบ่เนาะครับตั้งไม่ก็
ไปได้ล่ะคักบ่ป้าถั่วเลยได้บ่ทา คัก คักเนาะ โห เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเช็คของเนาะ มีเสียนอยู่บ่ล่ะ
บ่ ผักอีก
มันใส่มือแล้ว
มันหอบปอบมือเขาบอก
เออเอา
กบตัวนี้สามุกเลย
หืม
กบตัวนี้ต้องกินน้ำนะกบตัวนี้
กินน้ำบ่
แม่กินน้ำแล้วก็เค็มแจ่วเพาะ
โอ้ สีเขียวแปรงฟันบ่
แม่ถ้า กบตัวไปแหละไม่ได้ต้มในหม้อ
โอ้ เออ โอ้ ได้กับพ่อแม่พี่น้อง <laughs> ยังให้กำลังใจเนาะ เรียบร้อย มึงดูฮะ
โทษครับได้ไหม
มาสภาพมึงดูน้องแก้วผ่านบ่นี่
นี่แต่ฝนตกเด็กน้อยมา
สูงดู
ศาสตร์
<laughs> คักบ่ มีบ่เสียนนะ
เซ็กเซ็กเบิ่ง
ยังบ่คักเถอะเลย
ให้บ่คักกับตัวนั้น
มันบ่ขายเท่านั้นบ่
นี่ตัวนี้
บ่คือกันแต่มันบ่คือ
ใช้เครื่องตัวนั้นนำนะ
คัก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 
กัน นะ
เครื่องนั่นตัวผลตัวนั่น
เครื่องอะ เค รื่องพ่น
ว่าหินมาแล้วแต่ตัวนั่นนะ
นี่
เป็นนอนบ่ว่าท่า
เป็นนอนแล้วคนไม่ได้นอน
คนบ่ได้นอนสมุก
คนไปนอนแป้นนอนว่ะติ
แม่นบ่น้องแก้ว
อันนี้กับคนสิได้นอนอยู่บ่สะอันนี้บ่ท่า
แน่นอนแน่นอน
ยันนอนยังแป้นจังอันนี้
ต้องได้เอาคนต้องได้แย่งมัน
ใช้ปิ้นใส่ไอ้ทางนู้นบ่ท่า
ว่าเฮ็ดขาเขา
ปีนบ่ ปีนทางไหน เอา เด้อมือเด้อ
โอ้ตัวนี้เฮงสิงามบ่ท่าเอ้ย
ตัวทั้งลุ่มที่งามเนาะ
แม่น
ทั้งลุ่ม
งามกับไม่กับครบ
ไม่เพิ่นคนละสีกัน
แม่นซอยบ่อยากคักปานใดเนาะ
โอ้ยเพิ่นบ่อยากคักปานใดเพราะว่าถ้า
ไม่คดนะเบิ่ง
แม่ ไม่คนกับคนนำอยู่บ่เนาะผู้เฮ็ดก็ได้
ยังใครกูมันแตกอยู่เนาะกระยามัน
เลย
ใครก็มันแตก
ตัวนั้นได้เสียแฮงพ่อพี่น้องตัวนั้นปลายมันแต่ก็บ่เป็นหยัง
เอามาเห็นอย่างอันนี้ไหมนี่นะ
เฮ้ย
นี่
มาหยังมาเช่นนี่บ่ เฮ็ดเช่น
เฮ็ดเช่น
เฮ็ดคันห้องเจ้าอีหล่ะไอ้
ตั้งเช่นมันเลยที่ ตอกตัวนี้ใส่เด้
คันห้องเจ้า
จะตั้ง
ห้องเจ้าต่างหากห้องอ้ายเจ้าต่างหาก
โอ้ขั้นห้องอีก
ห้องน้องก็ทหารแหม
นี่ เข้าไปก็ล็อกตับไว้อัน
นี่
บ่เฮ็ดเป็นห้องอ้ายนะห้องหนึง
แม่
แล้วห้องน้องแก้วก็ห้องน้องน่ะล่วงเอาแล้วก็ขันผักกั้งเอา
แม่
แม
เด้อ่ เอ๊ยยิ้มเด้อเด้อฮะยิ้มเด้อยิ้มแป้นเลย
ใจเนาะ
เพิ่นสิได้ห้องเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วก็บ่ย้านฝนตกอีกเนาะ
นอนสบาย
นอนสบาย
ยังบ่ทันได้สบายเลย
ยังบ่ทันได้นอนสบายแล้วว่าติ
แม่ความเพิ่นอยู่ดีใจได้กบได้แล้วก็ นอนสบายแล้วนะ
เออ
นอนสบายแล้ว
ดีแล้วดีแล้วเนาะ เอาเบิ่งตัวนี้ให้งามเลยตัวนี้ เข้าข้างนอกบ่ท่า
โอ้
ป้าเสียงดังฟังชัดอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะแอนแอนอยู่นี่ มื้อนี้ก็อยากแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โต อันนี้ก็เป็นไม้ที่เหลือเนาะ ยังอีกบ่กี่เซนเนาะบ่ทานับเบิ่งดูจักเซนน่ะบ่ทา
ฮะ
นับเบิ่งดูยังจักเซนน่ะ
มันจะแผ่นบ่
2 4 10 บ่
7 8 10ยังเหลือ10 11
น่าก็ประมาณ20แผ่น
เหลือ11แผ่นสมุกนี่
ป้าบ่ทาตัวนี้แฮงงาม อย่าไม่ล่ะถึกที่ งามเนาะบ่ทาคักบ่ โต โอ้งามงามงาม
เนาะ
ละเอียดกิ๊บ
มามามาน้องแก้วมานี่ล่ะ สองแผ่นเนาะปิ้นปิ้นมาสองปิ้นเลย
บ่ปีนได้กินนี่
ปิ้นได้บ่
ได้บ่
ปิ้นแล้วบ่
ปีนแล้ว
ปินแล้ว
แค่นั้นเหลือซาแผ่นเนาะ ป้าเลยล่ะ
โอ้ตัวนี้เฮงสีงามได้นี่บ่ทาผู้ หน้าไม้นะ
เฮ้ยมันแตกขัง
ทำให้แตกหน่อยหนึงเนาะ
งามแตก
<laughs> งามแตก
อย่ามายังมี
งามลายกระแตก
งามลายแตก
เนาะ
งามลายแตกโอ้
งามลายกระแตก
ยังได้มีบ่ตัดบ่หยังใช้อยู่บ่แตก
โอเคบัดนี้ โดย
จังได้สามโมงตึมตุบตั้มเลยแล้วบัดนี้
กลับได้เฮากลับบัดนี้
มาดังเลยเนาะ
แม่น
กลับป่าเด้อน้องแก้วทั้งไอ้ช้างเด้อบัดนี้เด้อ
บื้นพ่อกันใหม่เนาะ
โดย <laughs> แล้วบ่ไอ้พุทธมื้อนี้
น่าจะ
น่าจะเนาะ
บ่แล้วก็ต้องแล้วแหละเพิ่นเอามานี่
80% เนาะ
แม่น90เด้อสามมุกเอ้ย
90บ่
คือบ่
โอ้มีหยังกะ เว้ากับอันน่ะพ่อเฒ่าอีกนี่เด้ออีหล่ะเด้อ บ่อนใดมันเสียนตำมือกัน <laughs> ฮื้อขึ้นใหม่เลยเด้อ
ผู้เฒ่าก็สิตีเอาตีเอาไปเนาะ
<laughs> เออหยอกๆเนาะจังใดก็มีแต่ว่าเอ้ยกลับก่อนเด้อล่ะเด้อมีหยังก็เบิ่งนำอ้ายสร้างเพิ่นเด้อโดยสบายดีป้าลุงนี่ล่ะ
สบายดี
โดยกลับป้าเด้อพุดเด้อสบายดีเด้อทางอ้ายพุดเนาะโดย กลับป้าเด้ออ้ายสร้างเด้อ โดยเอ้าบัดนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องทางสาวมุกดาก็สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเรือภัยอยากทาสงทาสีให้ทางน้องแก้วเพิ่นก็ สมทบงบมาได้พ่อแม่พี่น้องเนาะแต่ว่าทางสาวมุกดานี่ก็ งบมีแต่เปลี่ยนสังกะสีแล้วก็เปลี่ยนแป้นเนาะปรับเฮือนให้เที่ยงเนาะแต่ว่าพวกเรื่องสองเรื่องสีหรือว่าทาหยังให้น้องเพิ่นยังบ่มีมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอเคบัดนี้ทางสาวมุกดาก็ สิได้ขอตัวเดินทางกลับก่อนเด้อทางนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสำบายดีสำบายดี